มันอยู่ที่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบแค่
เสื้อครอปเสื้อ crop นี่ก็
What the
นั้นเอง
คือ
fuck?
ใส่ได้หมดใช่ไหมเสื้อ crop อ่ะ
ใช่คนคนนั้นเขาไม่เคยยึดติดกับกฎเกณฑ์เดิมๆเข้าใจไหม
อ๋อแสดงว่าเขาเป็นคนที่สมัยใหม่อยู่นะ
ไปเรื่อยแล้วตอนนี้นะครับ
ใช่กระแสไปทางไหนคนเราก็มองไปคิดว่าแบบ
สำหรับ
นั้นคือดีแต่จริงๆแบบ
รอห้องท่องโลกนะครับ
เรามองในมุมคนอื่นน่ะมันอาจจะแบบ
ตอนนี้กำลังไหลแล้วนะ
มันอาจจะไม่เหมือนกับเขาก็ได้ไง
กำลังไหล
ที่มาร์ตี้ quest ปลาขวานเล็ก15 เมตรน่าจะเสร็จตั้งนานแล้วมั้ง
ไม่ต้องเล่นเกมหนูอะไร
ตกลงเราได้ถ้วยกี่ถ้วยแล้วที่บอกว่าต้องเช่าบ้านเก็บถ้วยอ่ะ คนดูก็ถาม
ก็ ที่แคนาดานี่เท่าไหร่นะก๊อฟ
ที่แคนาดาแต่ที่เราไป มึงจะเอาแค่ไหนอ่ะคือมึงหมายถึงถ้วยที่แคนาดาหรือว่าบ้านที่อยู่ที่มอสโก
ถ้วยพวก Pro League หรือว่าแบบ World Cup อะไรพวกเนี้ยมัน
ทุกถ้วยเลยที่เราได้มา กี่ถ้วยแล้ว
ถ้าเกิดพวก Pro League เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ430ถ้วยนะครับผม
430ถ้วย
แล้วก็ที่บ้านที่มอสโกเนี่ยส่วนมากจะไปเก็บพวกถ้วย World Cup นะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเท่าที่กูไปนับมาตอนซัมเมอร์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ260นะ
What the fuck?
260ชิงแชมป์โลกคือ260ถ้วย World Cup
ใช่ แต่ว่าเราได้เงินรางวัลมาเกือบ40,000 ล้านอะแต่แบบสุดท้ายก็แปลงเป็นเงินในไทยแปลงเป็นเงินไทยได้ประมาณ40,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะ
ใช่ครับ
น้องวอเตอร์ตัดผมทรงลากไซหน่อยพี่ไว้ผมทรงไมกี้นะตอน
เยอะจนเกือบจำไม่ได้จริงๆคือประเทศนึงแบบบางทีเราไปแล้วไปซ้ำไงผมก็จำไม่ได้ว่าแบบบางทีมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอะ ใช่ไหมก๊อฟ
ได้อยู่แล้ว แต่กูไม่ค่อยชอบไงที่มอสโกอ่ะ
ไอ้ก็
มันอากาศหนาว
มันหนาวไปอะแล้วเพื่อนผมมันหดไง มือมันแข็งอะมันเล่นไม่ออก
ฟอร์มตอนนั้นถึงแม้ว่าฟอร์มจะตกแต่ก็ยังได้แชมป์อยู่
ใช่ครับผมยังได้แชมป์อยู่นะ แต่มันว่าแบบมันต้องเล่นนะตอนนั้นคือเล่นไปแล้วแบบน้ำตาจะไหลอะคิดถึงบ้านเกิดนะคิดถึงส้มตำคิดถึงอากาศร้อน
แล้วที่มอสโกใครฟอร์มตกสุดแล้วในทีมปาร์ตี้นรก
ตอนนั้นเหรอที่มอสโกจะไปครั้งที่ จะเอาครั้งไหนอะครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า
ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่
มันมีห้าครั้งอะ ครั้งที่สี่เนี่ยแป๊บหนึ่งนะกูขอดูใน notepad ที่จดเอาไว้ก่อนตอนนั้นใครฟอร์มตกเพราะว่าตอนนั้นผมต้องกลับมาทำการบ้านไงเรื่องแบบรักษาฟอร์มของนักแข่งทุกคนเอาไว้
นั่นเป็นหน้าที่ของโค้ชไม่ใช่หรอ
What the fuck?
ไม่กูเป็นโค้ชแล้วก็เป็น player ในทีมไงกูเป็น in-game leader ตอนนั้นมึงจำได้ไหม ตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสเนปนะฟอร์มตก
กูเล่นตัวอะไรเดียว
ตอนนั้นคือไอ้เบนซ์มันต้องไอ้เบนซ์มันกด Nurse ไปเพื่อแบบไปสร้างความมั่นใจให้เราก่อนแต่มันปล่อยหลุดสามอ่ะไอ้ก๊อฟ
แต่ว่าตอนนั้นกูจำได้มันคิดถึงแฟนไม่ใช่หรอที่มันแบบ
มันคิดถึงแฟนที่ประเทศไทย
ไม่ได้เจอแฟนนานอ่ะเออ
โอ้โห ก่อนแข่งคือไปโทรศัพท์หาแล้วก็ร้องไห้เกินไปปะ
มันก็เลย แบบว่าจิน เขาไม่ไหวแล้วอะเขาแบบคิดถึงเกินอะไรอย่างเงี้ยฟอร์มก็ตก
คิดถึงมากมาก
เพื่อนก็จะด่าเออ
อืม
แล้วแต่กูจำได้นะที่ตอนนั้นแข่งเสร็จกลับมาคือแบบรีบเข้าไปกอดไปหอมแก้มกันเลยอ่ะ
โอ้โหมันมากกว่านั้นแต่ว่าเราพูดไม่ได้ไง
โอ้ย
อ๋อโอเค
เออ
โอ้ย กูละเหนื่อยใจจริงๆวะ มันไปกันได้เรื่อยจริงๆนะ
ทุกวันนี้ก็เลยแบบมีคลิปแบบสวีทกันลง YouTube บ่อยๆไง
ก็คลิปล่าสุดอะดูดปากโชว์เลย
เออ
เป็นไง คลิปล่าสุดอะผมไม่ได้ขี้โม้น้องๆไปดูได้นะช่องสเนปอะดูดปากโชว์เลย
โอ้ย
แล้วก็ใส่เพลงคีมีโนโตะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่แล้ว อันนั้นคือแบบลงเครื่องได้ลงเครื่องมาประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันก็ยังแบบคิดถึงแฟนอยู่ไงก็เลยสวีทกัน
เดี๋ยวคลิปนะถ้าเอาคลิปนี้ไปลง YouTube เดี๋ยวจะขึ้นคลิป
ถึงแฟนไงช่วงนั้นแบบเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันก็แบบติดกันแหละเป็นปกติ
สวีทของสเนปให้ดูด้วยนะครับ
ข้าวใหม่ปลามันนะเนาะ
ข้าวใหม่ปลามัน
โอ้ยเหนื่อยใจ
เอาจริงๆนะดูดปากเนี่ยไปดูเลยคลิปสเนปอ่ะถ้าเกิดไปดูแล้วบอกพิมพ์มาจากช่องจานเจนะ
ถ้าน้องๆแบบไม่เชื่อนะ นี่
เออถ้าผมเปิดให้ดูเลยน้องๆไม่เชื่อ
เออเปิดให้ดูเลย
เผาแล้วเริ่มเผาไอ้เบนซ์แล้วน้องกู ไม่ไหวว่ะ
นี่ดูนะ
เนี่ยน้องๆดู
เรื่องจริงนะเรื่องจริง
คลิปล่าสุด
ดู ไหนวะตรงไหนวะ
นี่ไงช่วงประมาณวินาทีที่เท่าไหร่วะ
เออดูดูดู ดูดูดู เรื่องจริงล้วนๆเลย
วินาทีที่เท่าไหร่วะครับ
วินาทีที่ประมาณ
นี่ไงเนี่ยไงนี่ไงเนี่ยดูดิดูดูดปากโชว์คือผมไม่อยากจะบอกว่าผมแบบขี้โม้หรือว่าอะไรนะแต่แบบมัน
40
นะ
ไปเราจริงเอาจังก่อนเราเล่นก่อนเราเล่นก่อน
มันติดแฟนอ่ะคือแบบไปมอสโกมันก็อย่างนี้แหละกลับมาก็ต้องแสดงความรัก
ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปก็ว่า แสดงความรักกันก็คนมารักกันอ่ะเนาะ ไอ้ก๊อฟมันตัวเล็ก มันเดินขึ้นไม่ไหว
เอาละรอบนี้ก็คือ
แต่ตอนนั้น
ต้องแบกธงแบกของแบกธงแบกเต็นท์อีก
ไปแข่งที่ภูกระดึงนะ
แต่ตอนนั้นกูจำได้อลิทีวีที่มันเอาพี่มันไปด้วยอ่ะไอ
รอบนี้
เออ
แจ็คอ่ะ
อืม
เราถึงกับตันแจ็คแล้วนะครับ
มันไอ้นั่นเว้ย
ส่งกำลัง
มันไป
ตอนนี้นะ
ใจให้พี่เอกค่า
เห็นแมงกุจิที่มันกำลังแบบ
ขอบคุณค่า 100 บีขอบคุณครับ
หมุนขี้อยู่อ่ะแล้วมันแบบเดินตามไปแล้วมันกิ้งตกเขาไปอ่ะ
ยิ่งตกเขาไปแขนหักเกือบกลับบ้านไม่ถูก
ไม่ใช่อลิสไม่ได้แค่ปาร์ตี้นรกแล้วนะครับตอนนี้นะ
ตอนนั้นไอเจก็
มีกัปตันแจ็คด้วยคือคู่แฝดกับ
มันอันนี้ไง มันแขนหักใช่ไหมทีนี้มันก็ต้องเอาไอ้แจ็คลงแทน
อลิสนะ
เอาไอ้แจ็คลงแทนตอนนั้นไอ้แจ็คก็แบบโอ้โห
อลิสแขนหักที่ตกเขาแล้วก็เลยเอา
ก็ฟอร์มก็ยังไม่ถึงไหนไงแต่ก็เล่นได้แหละ
JDS นะครับกัปตันแจ็คลงเองนะครับ
ฟอร์มเหรอไม่ใช่อันนี้มันแบบมันแค่มาเที่ยวอ่ะมันแค่มาเที่ยวด้วยกันแบบเพื่อนฝูงอ่ะ
ใช่ มันกลับมาเที่ยวไงตอนนั้นนะ ตอนนั้นมึงจำได้ไหมที่มึงอยากกินหมูกระทะข้างบนอ่ะ
แต่มันก็มาแบบ
โอ้โหชุดละ500 บาท
แล้วมันมา
ชุดละ 500 ภูกระดึงหมูกระทะ
แล้วมันมาส่งปะ
โอ้โห
ตอนนั้นเรารู้สึกจะสั่งแบบสี่ชุดมั้ง
4 ชุด
เออ
2,000 บาทนะครับ
ชุดละ 500 บาทอ่ะตอนนั้นคือพกเงินกันไปคนละ300นะเกือบไม่พอ
แล้วใครเลี้ยงอ่ะ4 ชุด 2,000
ใครเลี้ยงเหรอตอนนั้นน่าจะเป็นสปอนเซอร์เลี้ยงนะสปอนเซอร์จากรัฐบาลนะเขาบอกว่าถ้าเกิดชนะต้องชูรูปพ่อนะ
สปอนเซอร์เลี้ยง
เขาถึงแบบไปด้วย
เหี้ย
กูไม่เกี่ยว
คือผมแบบไม่ชูนะแต่ก็มาดึงมาแล้วก็มาชูนะ
กูจะไปลง YouTube ได้ปะเนี่ย
สะใจไงตอนนั้น ขอบคุณคุณพีรพัฒน์นะครับ donate มา 50 บาทนะครับผม
กูไม่เกี่ยวนะ กูจะลง YouTube ได้ไหมนี่กูไม่รู้แล้ว
แต่สปอนเซอร์เขาให้แบบ money market มาประมาณ2,500 บาทเท่าที่ผมจำไม่ผิดอ่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะเราอะคิดว่าถ้าเราได้แชมป์อะเราจะเอาตังค์จากแชมป์มาจ่าย
ใช่
แต่สปอนเซอร์เขาก็ใจดีให้เรา
ไปถึงภูกระดึง
แต่แบบข้าว
เขาชื่อ
แล้วนะครับ
ข้างบนราคา
พี่อะไรนะ
ตอนนี้
ค่อนข้างแพงนะ
เราขึ้นไปแข่งที่ภูกระดึง
เขาชื่อพี่เก่งหรือเปล่าที่เขาแบบให้เราติดไว้ก่อนได้อะ
ใช่พี่เก่งอ่ะ
พี่เก่ง พี่เก่งนะ
พี่ตินันอ่ะชื่อจริงเขาอ่ะ จำได้อยู่ผมกูมีเฟซเขาอยู่นะเว้ยครับ
ก็ฝากขอบคุณพี่เขาด้วยนะที่เขาให้ติด
แม่งไปเรื่อยจริงๆว่ะของจริง
ใช่ครับผม
ตอนแรกเราว่าจะเอาตังค์ที่เราแข่งชนะมาจ่ายแต่แม่งแบบสปอนเซอร์เขาก็ให้เราเลยอ่ะ
ชิบหายเลย
เขาก็ให้
เข้ากันมากใช่
เราก็นั่งกินหมูกระทะกันตอนกลางคืน เขาห้ามก่อไฟนะไอ้ข้างบนอ่ะไอ้ก๊อฟแบบทำหมูกระทะล่วงไงแล้วเตามันไปก่อไฟอ่ะไหม้เต็นท์เขาอ่ะจำได้อยู่ไอ้ก๊อฟ
กูเห็นเต็นท์มีอยู่เต็นท์หนึ่งที่มันแบบขย่มขย่มกูไม่รู้มันทำอะไรกัน
เต็นท์โซโหหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วผมนอนคนเดียวเต็นท์ผมมาขยมได้ไงไม่ใช่
น่าจะใช่นะ เหมือน soho แบบเดินไปคุยกับใครอยู่ตรงเสาไฟแล้วก็
ไม่ใช่
คุยอะไรกันไม่รู้อ่ะสักพักตอนดึกๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออดิวอะไรกันไม่รู้
คือเต็นท์มันขย่ม
มึง
เออไป
แล้วก็ยื่นงง
แต่เต็นท์ในเบนซ์
ดิว
ยื่นเงินนะ
เต็นท์ในเบนซ์มันถึงก่อนเต็นท์กูนะมึงคิดดีๆว่าเต็นท์ใครเอาดีๆนะ
ไม่ ไม่ใช่ กูมั่นใจนะว่าเต็นท์พี่เอกใช่ป่ะเจ
กูเต็นท์สุดท้ายกูเต็นท์สุดท้ายเต็นท์เบนซ์มันถึงเต็นท์ก่อนเต็นท์กู
กูมั่นใจเต็นท์สีม่วงอ่ะของพี่เอกโหกู
ไม่ใช่
เออ
จำได้ดีเลย
มึงอย่ามั่วมึงตาฟ้าฟ้าฟางแล้วไอ้ก๊อฟมึงอย่ามั่วเกินไปนะไม่ใช่
เต็นท์สีม่วงอ่ะ
เต็นท์สีม่วงคือใช่ใช่
เต็นท์กูนะเต็นท์กูเต็นท์สุดท้าย
ไอ้ที่ตื่นเช้ามาแล้วเต็นท์มันหักวะ
เต็นท์ก่อนกู
<laughs>
โอ้
เต็นท์ก่อนกูคือเต็นท์ไอ้เบนซ์นะอย่ามามั่วให้มันมาก
เล่นแรงเกิน
ดูดิไม่เขินใหญ่เลยว่ะกูจำได้
อ๋อ
ไม่ใช่
ขอบคุณ
อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พีรพัฒน์นะครับที่ฉลาดนะ
ตอนนั้นน่ะพี่เอกบอกว่าอะไรนะมาช่วยกูแบบตั้งเต็นท์หน่อยดิกูจำสีเต็นท์ได้อยู่แบบ
อืม
ชัดเจนอ่ะ
สีอะไร
สีม่วงไง
เต็นท์กูสีเขียวเต็นท์กูสีเขียวหมด
สีม่วง
ไม่ใช่สีม่วงกูจำได้เลยกูจำได้ดี
แล้ว เต็นท์ไอ้เบนซ์สีม่วงเต็นท์ไอ้เบนซ์สีม่วง
มันตอนกลางคืนไงสีเขียวแหละจะมองเป็นสีม่วงได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
แสงมันหักเหกันผิดพลาดไป
ไม่ใช่แล้วนี่ไปคนที่เดียวกันหรือเปล่าภูกระดึงจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
โอ้โหอย่างมั่วเลย
พี่เอกแก้ตัวนะน้องๆนะ
ไม่ไหวว่ะ ไม่ใช่
กูไปเล่นร้านเกมแล้วกูต่อย
มึงจำได้ไหม
นี่คือ
ต่อ
วีรกรรมของไอ้มาร์ตี้อ่ะไปจ่อยจอเขาที่ร้านเกมเหรอ
เออ ต่อยจอ
นี่เขาโทรมาหาพวกเราให้พวกเราไปจ่ายค่าจอนะใช่ป่ะ
เอาแต่ตอนนั้น กูหนีแล้วนะแต่ว่าเพื่อนว่ามีกล้องวงจรไง
ใช่ มีกล้องวงจรปิดนะ
โอ้โห
แต่ว่าที่จีนพี่เอกก็ไปดิวไม่ใช่เหรอสาวจีนอ่ะ
เอาคน 50อีก9 คนครับ ผมไม่เคยดิวสาวจีนนะครับถ้าจะดิวผมอยากจะดิวที่เกาหลีนะครับแต่ผมยังไม่เคยไปแข่งที่เกาหลีเลย
เออ ไม่ ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่แต่เขาเป็นลูกครึ่งไงเขาเป็นลูกครึ่งเกาหลีอะ
ผมไม่เคยดิวครับ แต่มาร์ตี้อ่ะมึงอ่ะพาพวกกูเกือบซวยนะไปโดนไปต่อยจอเขานะถ้ามึงแค่หัวร้อนเพราะเล่นการเล่นแล้วหัวร้อนที่หลังไม่ต้องเล่นนะไปแข่งต่างประเทศ
ก็ใช่เรื่องจริงพี่เอก อย่า
ตอนนั้นน่ะทำไมมึงไปต่อยจอวะมึงแค่เปิดไม่ได้กุญแจเฉยๆอะ
แท้ เออไม่โมโห
มันเป็นกุญแจเขียวไอ้เจตอนนั้นกูโมโหมากเลย
เออ โอ้โห
ก็ทีมก็เลยแพ้มันก็เลยต่อยจอกลับกลายเป็นเราต้องซวยด้วยเลยเข้าใจปะ
ต่อยจอ
แต่ผมก็ไม่เคยดีลนะ
โอ้โห ไม่กูก็ไม่เคยดิวอาจารย์จริงไอ้เบสสองคนน่ะติดดิว
ไม่เคยดิวไม่
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เคยดิว
ดิว
พี่เอกอย่าอย่า
ผมไก่เบนซ์ผมไก่เบนซ์แค่ไปหาคนให้เฉยไปหาคนให้พี่เอกเฉย
What the fuck?
โอ้โห ทำเป็นพ่อเรา
ตอนนั้นไปมณฑลอะไรนะไอ้เจที่พี่เอกไปดิวอ่ะ
เออไปดิวไอ้ตรงมณฑลเฉียงหยานไง ไอ้ที่เราไปแข่งอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ละ
ไอ้ตรงสวนสนุกอ่ะมึงจำได้ไหมตรงสวนสนุกอ่ะ ไปยืนข้างสวนสนุกไงแล้วมันจะมีแบบ
เนี่ย จำ นี่ทุกคนผมจะบอกให้นะ
ที่จอดรถแท็กซี่อ่ะ
สวนสนุกเหรอ
ไอ้เรื่องนี้นะ มันก็ดันคนนู้นบอกคนนู้นคนนู้นดิวคนนี้ดิวผมจะบอกให้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปฟังอย่าไปฟังจริงจริงจริง
ที่ปาร์ตี้นรกอะไปแข่งอะมันดิวกันทุกคนไอ้จานเจเนี่ยตัวหาเลยผมบอกให้
อย่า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  อย่าอย่า
เขายืนโบกมือนะ
และ
อย่า
เขายืนโบกมืออยู่นะ แล้วเนี่ยพี่เอกไม่กล้าถามพี่เอกเลยผลักผมกับไอ้เบนซ์ไป
และใจ แล้วทุกคราวนี้ทุกคน
ถามไงเพราะว่าพวกผมไก่เบนซ์อ่ะพูดอังกฤษได้ผมเลยไปคุยให้ไง
และทุกคนก็ เลยดิวหมดเลยคราวนี้ทั้งไอ้เบนซ์ทั้งอาเจไอ้ก๊อฟอลิส
how much
ไม่มีไม่มี
ทุกคนคือดิวหมด
How much for this one วะ yeah
ดิวหมด
เออ
ชี้ how much for this one เขาบอกโอ้ เขาก็บอกราคามาทีเจ้าสุด
เอ้าทำไมนี่แต่งตัวเหมือนกูเลยวะ
ผมก็เลยมาบอกพี่เอก 3,000 ครับพี่เอกพี่เอกบอกเอ้ยมึงไปยืนมากอล์ฟให้หน่อย 1,500 ไม่พอ ตอนนั้นมันจัดอยู่ข้างๆสวนสนุกอะ
แล้วทุกคนแล้วดิวกันมาทุกคนอ่ะเขาออกมากันหมดแล้วรู้ป่ะใครออกมาคนสุดท้าย
What the fuck?
ไอ้มาร์ตี้ออกมาคนสุดท้าย
เฮ้ยเอาอะไรมาพูดเนี่ย
แล้วเขามาฟ้องว่าไอ้มาร์ตี้ซาดิส เอ้า
ไอ้
เฮ้ย
จริง
กอล์ฟ เอาจริงเหรอวะเพื่อน
ไอ้ มันออกมาคนสุดท้ายแล้วเขาเดินออกมานี่นะตรงแขนนี่เป็นรอยเลยอะมันเอาไอ้เนี่ยเข็มขัดอะไปฟาดแขนเขา
มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องนี้ โอ้โห
โอ้โหไอ้มา
สรรหาเข้ามาพูดเนาะดูดิ เอ้ากูลืมใส่ perk
เข็มขัดกุชชี่มึง
ไอ้มาร์ตี้อ่ะผมบอกเลย
มึงขาดเลยนะ
ขาดเลยเขาเดินออกมาเป็นตัวเป็นรอยเลยไปดิวเขาแล้วไปทำร้ายเขาโอ้โห
มึงฟาดแรงเกินนะ โอ้ เข็มขัดกุชชี่ที่มึงซื้อก่อนไปแข่ง
ไม่จำเป็นต้องมี perk
ไอ้กอล์ฟ
เปลี่ยนเรื่องมึงไม่ต้องเปลี่ยนเลขครับมึงไปตีเขาทำไม มึงไปซาดิสใส่เขา
กูเอาหมดแหละทำไมล่ะ
มันยอมรับแล้ว
เข็มขัดกุชชี่นะกอล์ฟ
โอ้โห
กูก็ยอมรับนะไม่เหมือนพี่เอกอะพี่เอกไม่เคยยอมรับอะ
พี่เอกยอมรับเหรอ เข็มขัดกุชชี่ไอ้กอล์ฟฟาดจนขาดเปียกน้ำเลยนะรู้สึก
แต่กูก็ซื้ออันนี้ให้เขาแล้วนะหลุยส์วิตตอง
พ อแล้วครับพอแล้ว
เออซื้อหลุยส์วิตตองนะ
EP นี้พอแล้วครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน EP หน้า EP หน้าสำหรับรอห้องท่องโลกสำหรับปาร์ตี้นรกนะครับพอแล้ววันนี้
มันเกินมันเกิน
รอบนี้พอแล้วเจอกันคลิป หน้าเลย
How much for this one?
แล้วกูจะมี perk ป่าวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
พูดอ่านเดิมเหรอทุ่งเหม็นเน่าไม่ใช่เดี๋ยว
เจอกันเลยครับอาทิตย์หน้าไปแล้ว